ใส่กรอกได้เนี่ย ใส่กรอกครับ นี่ลาบปลาโอ้ลาบหมู กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว แกงหน่อไม้นะครับนี่แกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้นำกัน แกงหน่อไม้ครับ แซ่บแซ่บ ส้มปลา ส้มส้มปลาน้อย <laughs> ส้มปลาน้อยบ้านเฮานะครับ กินมาเปียกเขาน้ำ ลาบไก่ด้วยครับลาบไก่ แซ่บแซ่บแซ่บ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กรอกครับ หากินยากก็เรียกใส่กรอกให้ตัวเอง ครับ